สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็แป้งมีเรื่องจะมาบอกนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ ARK นะคะที่แป้งได้ลงคลิปทุกอาทิตย์ถูกไหม แล้วคราวนี้เนี่ยมันเกิดปัญหาตรงที่ว่า มีน้องๆหลายคนเนี่ยไป flood ใส่คนอื่น ไป flood ใส่คลิปพี่แป้งคลิปอื่นที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ARK เลย หรือว่าไป flood คอมเมนต์ของพี่แป้งที่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ ARK เลย หรือพี่แป้งจะดราม่าอะไรก็มี ARK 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 มาพี่แป้งจะรู้สึกแบบ เฮ้ยทำไม คือพี่แป้งสัญญาว่าจะลง พี่แป้งก็ลงทุกอาทิตย์ถูกไหมคะ แล้วพี่แป้งอยากจะให้เข้าใจว่า การที่พี่แป้งอัด ARK แต่ละทีเนี่ยมันใช้เวลานานมาก ไม่ว่าจะเป็นการพากย์การตัดต่อ หรือว่าการจะเป็นหามุมนู่นนี่นั่น หามุกหาอะไรมาใส่ ซึ่งพี่แป้งพยายามทำให้มันดีที่สุดแล้ว แล้วก็อยากจะให้น้องๆรอ บางทีเนี่ยพี่แป้งคิดว่ามันยังไม่สนุก พี่แป้งก็อัดใหม่ ถูกไหมคะ คือ พี่แป้งไม่รู้จะพูดยังไงดี พี่แป้งพูดไปหลายรอบแล้วว่า ARK เนี่ยเราจะลงทุกอาทิตย์ ซึ่งพี่แป้งกำหนดเวลาว่าลงวันอาทิตย์ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่แป้งติดงาน TGS พี่แป้งไม่สามารถที่จะลงได้จริงๆ พี่แป้งก็เลยบอกว่าโอเค งั้นเดี๋ยวจะลงภายในอาทิตย์นี้นะ ซึ่งมันก็ ยอมรับเลยว่าวันนั้นเนี่ยวันงาน TGS ตอนกลางคืน ประมาณช่วงประมาณตีสองตีสามพี่แป้งอัดเกม เชฟเนี่ยที่เป็นเกมทำอาหาร ให้น้องๆดูเผื่อว่าน้องๆบางคนที่เขาไม่ได้มางาน TGS จะได้ดูกัน นะคะ วันนั้นพี่แป้งก็นอนน้อยมาก เราต้องตื่น 7 โมงเช้าด้วย ซึ่งไม่ได้แบบว่า คือรู้สึกว่าเราก็ทุ่มเทให้กับทุกคลิป คืออยากให้น้องๆดูคลิปสนุกๆทุกวัน แต่กลายเป็นว่า คอมเมนต์เนี่ยสัก 900 อ่ะ ประมาณ 900 เมื่อตอนกลางคืนที่พี่แป้งดู มันมีสัก 800 หรือ 700 ที่เกี่ยวกับ ARK อ่ะ คือพี่แป้งคิดว่ามัน บางทีก็อยากให้น้องๆแยกแยะบ้างอะนะคะว่า ควรทำยังไง คือที่มาอัดคลิปบอกเนี่ย เพราะว่ารู้สึกเหนื่อยมาก รู้สึกเหนื่อยใจมากกับการที่แบบ พี่แป้งอยากจะอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะ แต่บางทีลงคลิปนี้ไป สมมุติลงอาคลิปที่ 19 ไป พี่แป้ง 20 อยู่ไหน 21 อยู่ไหน 22 อยู่ไหน คือพี่แป้งเพิ่งลงไป ซึ่งเวลาการทำเนี่ย พี่แป้งใช้เวลาทั้งวัน ย้ำว่าทั้งวัน มันไม่ใช่แค่ชั่วโมง 2 ชั่วโมงหรืออะไร ถ้าน้องๆเห็นคลิปพี่แป้งจะรู้เลยว่าพี่แป้งพยายามตัดช่วงที่มันไม่มีอะไรออกไปอ่ะ คือจะมีแต่ช่วงที่มันแบบ ต่อเนื่องกันตลอด ซึ่งมันใช้เวลาอัดนานมาก ก็อยากให้เข้าใจนิดนึงนะคะ คือไม่ได้อยากจะพูดหรอกว่า ยังไงดีอะ พี่แป้งไม่ได้อยากจะเลิกทำอะแต่พอเป็นแบบนี้แล้วพี่แป้งก็เหนื่อยใจ ตอนนี้เนี่ยตื่นมาตอนเช้าก็เห็นเลยว่าแบบ มีน้องๆไปฟลัดในเมนต์ของคนอื่นทั้งที่เขาแบบแท็กรูปพี่แป้งมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีเนาะ เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายดีกว่า พี่แป้งก็อยากจะทำคลิปสนุกๆมาให้ดูตลอดแหละ วันนี้ก็ขอบ่นนิดนึงนะคะ เนี่ยเพิ่งตื่นเลยเนี่ย <laughs> ไงคลิปอาก็คงลงช่วงประมาณ ดึกๆเหมือนเดิมเนาะ เมื่อวานพี่แป้ง ก็ทำไว้ส่วนหนึ่งแล้วล่ะ ไงก็ ขอบคุณที่ เข้าใจนะคะ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็กลับไปฟังใหม่จะได้เข้าใจ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย